สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นยอดเตียงนะครับ ที่เราไปเก็บมาในสวนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เราจะมาทำ เมนูแล้วนะครับ เอามาทำเมนูบ้านๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ภาคอื่นเรียกต้นอะไรก็บอกกันด้วยนะครับ นี่ต้องมาปอกก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ลอกออกนะครับ ลอกยอดออกนะครับนี่ยอดนะครับ นี่เรามาทำอะไรแม่เอามาทำ
เออ
แกงเลียงนะครับ แกงเลียงใต้นะครับนี่ฮะที่ลอกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ที่ลอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม นี่นะครับ พอเราลอกเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตัดเป็นบ้องๆนะครับ เตียงนี่ ที่คุณแม่บอกมา โบราณเขาไม่ให้ล้างเลยนะครับ เราต้องทำให้สะอาด
ถ้าล้างมันคัน
ล้างมันจะคันนะครับ
มันเป็นเนื้อ
พอเราลอกอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เตรียมทำแกง เลียงใช่ไหม แกงเลียงนะครับ แต่เดี๋ยวเรามา ชมขั้นตอนต่อไปนะครับ มาเก็บยอดมะขามนะครับ เรามาทำ เมนู ใส่ใน เตียงที่เราไปหามาในสวนนะครับ ต้นมะขามนะครับ นะครับ ใบมะขามเรา อ่อนๆเลยนะครับ นะครับ มาทำขั้นตอนต่อไปนะครับการปรุงนะครับนี่เกลือนะครับ ใส่เกลือแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่กะปินะครับ อันนี้เป็นการต้มเคยนะครับ ต้มเคยหรือแกงเลียงใต้นะครับ ใส่กะปินะครับ แล้วก็ เดือดแล้วครับ แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ นะครับต้นเตียงที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ รอขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วเราเดี๋ยวมาใส่ใบมะขามที่เราไปเก็บมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นี่เราเก็บมานะครับเดี๋ยวค่อยใส่นะครับผม เอาละครับอันนี้ เปิดแล้วนะครับนี่เริ่มเปิดแล้วนะครับตักให้ดูหน่อยนะครับ เริ่มเปิดแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาใส่ ใบมะขามปิดท้ายนะครับที่เราไปเก็บมานะครับ ก็เก็บมาทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ นะครับผม
เอาก่อน
ใส่ใบมะขาม
จุ๊บจุ๊บ ไว้นะ
นะครับ เคยกินบ้างไหมครับยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ
แกงเลียงเตียง
แกงเลียงเตียงนะครับ
ต้นเตียง เตียงในอ้วนเตียงอ้วนแต่ว่าไม่ได้
เสร็จแล้วนะครับเราจะมาตักข้าวถ้วยเลยนะครับ นี่นะครับ แกงเตียงนะครับต้นเตียงนี้จะขึ้นในสวนยางนะครับ ทุกอย่างก็เก็บมาทั้งนั้นเลยนะครับ อิ่มสุข Family ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอิ่มสุข Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ